ตอนนี้เขาพูดถึงว่าความพร้อมในขณะเนี้ยของหนองบัวพระเจ้าหลวงเนาะพูดถึงว่าเห็นมีการตกแต่งอย่างสวยงามอลังการ ครับเป็นไงบ้างครับตอนนี้ครับ
คือตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกหนึ่งวัน หนึ่งวันวันที่ยี่สิบเก้ากับสามสิบตอนกลางวัน เอ่อซึ่งตอนนี้เราก็ได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็ยังตกแต่งอีกเยอะด้วยดอกไม้สดอะไรต่างๆซึ่งเอ่อเราได้เตรียมความพร้อมไว้แล้วนะแต่ว่าที่ผ่านมาฝนมันตกเราก็เลย เมื่อคืนมันเป็นอุปสรรคนิดหน่อย วันนี้ฝนไม่มีแล้วก็คง ก็คงจะได้เต็มที่นะครับ
พูดถึงว่าปีเนี้ยความเป็นโดดเด่นแล้วว่าพูดถึงว่าอย่างน้อยอาจจะมีโควิดเกิดขึ้น
คือคือเราได้เตรียม เตรียมเอ่อป้องกันตรงนี้ไว้นะครับเราก็ขอร้อง คนที่มาเที่ยวให้ใส่หน้ากาก แล้วก็เราก็มีจุดคัดกรองสามจุดที่เราตั้งไว้นะก็จะให้อสมแต่ละหมู่บ้านเอ่อมา คัดกรองคนที่มาเที่ยวงานด้วยแต่มันก็อย่างว่าคงไม่ทั่วถึง คนเป็นหมื่น มันเยอะมากนะแต่ว่าเราก็พยายามทำให้ดีที่สุด